สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดีนะครับ สบายดีสุผู้สุคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา reaction เพลงนะครับ เป็นเพลงที่ มี แฟนคลับจากสปป.ลาวนะครับ หลายท่านทีเดียวนะครับ มาขอเพลงนี้นะครับ ผ่านมาแล้ว 1 วันนะครับ ยอดการดูอยู่ที่ 459 ครั้งนะครับ เพลง Last Night นะครับ ก็ຄືຄືນສຸດທ້າຍนะครับ Young PMC นะครับ ผมยังไม่เคยฟังเพลงนี้แล้วก็ดูมิวสิกเพลงนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปฟังเพลงนี้กันเลยนะครับ Last Night นะครับ 15.25 นะครับ เป็นสถานีรถไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
Oh my God, that's Lucky.
Wow. Young PMC, Young PMC.
Play dead.
Yeah.
ผมไม่รู้ว่าเป็นแม่น้ำที่ไหนไม่รู้นะ
คบกัน5 วันสุดท้ายก็เลิกลากันไป ค่อยมันบ่ดีค่อยมันเป็นคนบ่มีสไตล์ฮักเจ้าแหงและแพงเจ้าหลาย เงินทองอ้ายบ่มีแต่ความฮักอ้ายมีหลาย มันคงบ่พอดอกที่จะดึงรั้งเจ้าไว้ และผลสุดท้ายต้องยอมให้เจ้าจากไป เป็นคืนสุดท้ายที่ได้อยู่นำเจ้า ฮักพังสลายไป พร้อมกับความเหงา บ่เคยเป็นตัวจริง เป็นได้เพียงที่สองฮักที่เคยว่าสิ่ง แต่ตอนนี้เขาครอบครอง มันเป็นได้เพียงที่สองฮักของเฮาสุดท้ายมันต้องพังลงไป ความฮักที่เคยว่าดีแต่มามื้อนี้เจ้าไปมีใหม่ มือที่สามก็ว่าไป เจ้าฮักเขาเจ้ามักเขาหมดใจ เป็นหยังเจ้าจึงมาให้ความหวัง สุดท้ายข้อยก็ต้องเจ็บซ้ำ โอ้ บ่อยากพรรณนา บ่อยากอธิบาย ความฮักที่สร้างมาสุดท้ายมันบ่มีความหมาย เจ้าถิ่มข้อยเอาไว้ เจ้าถิ่มให้ข้อยตาย และผลสุดท้ายคนฮับความจริงต้องอยู่ให้ได้ Yeah.
Young PMC, you know what I mean. กูมีสไตล์และกูมีเพียงส้นตีນທີ່ຈະໃຫ້ມຶງຄຸຍ ຄືນສຸດທ້າຍທີ່ໄດ້ຢູ່ນຳເຈົ້າ ຮັກພັງສະຫຼາຍໄປ ພ້ອມກັບຄວາມເຫງົາ.
โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับก็ เป็นเพลงที่ว่าด้วยเรื่องของความรักความผิดหวังนะครับคบกัน 5 วันนะครับก็เลิกลากันไปนะครับเพราะว่าเขามีคนอื่นแล้วก็มีคนอยู่แล้วนั่นแหละนะครับเราก็เป็นแค่ตัวสำรองนะครับ มิวสิกวิดีโอก็ทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับอยู่ ริมแม่น้ำสักที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ดนตรีก็ทำออกมาได้ดีนะครับชอบอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับติดตามศิลปินแล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับ สบายดีนะครับสวัสดีครับ